กี้ที่บอกว่ากลัวเรื่องใบไหม้เนาะคือเอางี้ถ้าเวลาเราใช้เคมีอะเวลาขยายมันไปเร็ว
พูดถึงยาฉีดหรือว่าพูดถึง
ใบมันเลยบาง อะไรนะครับ
ที่มันไหม้เนี่ยมันเป็นที่ยาฉีดใช่ไหม
ใบมันมีได้หลายสาเหตุครับ ต้องดูว่าไหม้อะไรไหม้ปลายใบไหม้ขอบหรือไหม้กลาง ถ้าไหม้กลางคือ sunburn sunburn เกิดจากเขาเรียกว่าขยายใบเร็ว แล้วพูดง่ายๆคือมันบาง พอมันบางปุ๊บเวลาโดนแดดร้อนๆอะไรเงี้ยมันก็จะไหม้
อืมเป็นฝ้า
แต่ถ้ากลุ่มปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เราแนะนำเนี่ยเวลาขยายมันจะพร้อมกัน มันทั้งมีทั้งแมกมีทั้งสังกะสีมีทั้งทองแดงไปใบมันจะหนา พอใบหนาเนี่ยเปอร์เซ็นต์การไหม้ sunburn จะไม่มี รวมถึงเวลาความทนต่ออากาศด้วย เวลาร้อนจัดหนาวจัดนะครับสะบัดร้อนสะบัดหนาวมันก็จะไหม้ หรือถ้าหนักหน่อยคือร่วงใบเขียวเลย อันนั้นคือที่เจอบ่อยคือ
ถูใบเขียว
มกราของทุกปีอ่ะเนี่ยโทรมาสามสิบกว่าสายทุกปี เพราะว่าจะเจอปัญหาคือสะบัดร้อนสะบัดหนาวแล้วมันทิ้งใบ แต่ของเราบอกว่าถ้าเราใส่อะมิโนใส่หลักรองเสริมเป็นประจำเนี่ยเขาจะทนต่อตรงนี้ ใบไหม้นี่ท้าได้เลยถ้าใส่เป็นประจำนะ ถ้าแยกแถวเทียบเนี่ยจะชัดเลย
พูดถึงปุ๋ยใช่ไหม
พูดถึงปุ๋ยด้วยแล้วก็ปุ๋ยน้ำด้วยครับ
ปุ๋ยน้ำด้วย
เขาปุ๋ยน้ำเราก็เป็นตัวรวมสูตรเดียวเลย
ก็เดี๋ยวแถมให้น้องวันตันหนึ่งแถมให้สามขวดเลย
โอ้ <laughs> แถมให้สามเลย
เราให้เรามาลองฉีดดู มันจะโตเร็วยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
เออ
ฉีดทุเรียนเล็กด้วยใช่ไหม
เพราะว่ามันเข้าเลย มันเหมือนหน้าเข้าทางเส้นเลือดอะนะอืมเหมือน
ฉีดเนี่ยเดี๋ยวสักสองครั้งเดี๋ยวสังเกตมันจะกระแทกออกมาเป็นหางกระรอกเลยครับ
มันจะเข้าเลย
เหรอ
อันนี้
แตกใบอ่อนใช่ไหม
แตกไว้อ่อน คือคือถ้าชุดรากเขาพร้อมแต่ว่าปุ๋ยน้ำมันไม่ต้องรอรากไงพอฉีดปุ๊บเนี่ยก็เนี่ยของบ้านใครนะของพี่
ของเอ่อผู้ใหญ่ดำผู้ใหญ่ดำเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โอภาส
เออโอภาสด้วย
ผมพี่โอภาสเนี่ยฉีดไปสองครั้งเอง แล้วต้นเขาไม่ได้สมบูรณ์นะต้นไม่ได้สมบูรณ์เลยแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าน่าจะเร็วกว่าเพราะต้นเขาสมบูรณ์กว่า
เอ๊ะของพี่โอภาสเขากี่ต้นนี่